ก็ ต้องกลับมาเรียนออนไลน์อีกแล้ว ซึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้เรียนออนไลน์ตอนนี้หลักๆของผมก็คือเจ้า iPad mini 5 นะครับ ก็วันนี้ก็ จะมารีวิวจากประสบการณ์ใช้งานจริงร่วมเกือบ 3 ปี แล้วก็ ใช้เรียนออนไลน์เกือบ 1 ปีละ ก็ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน แล้วก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะ เกี่ยวกับการใช้ iPad mini 5 ในการเรียนนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ก็มารับชมกันเลยดีกว่านะ ก็เจ้าสำหรับ iPad mini 5 เครื่องนี้นะที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้ก็ซื้อมาตั้งแต่ปี 2019 นะ ตั้งแต่มันออกเปิดตัวใหม่ๆเลย แล้วก็ เปลี่ยนเครื่องมา ครั้งหนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นเครื่องที่2นะที่ผมใช้เพราะว่าเครื่องแรกเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับพอร์ตชาร์จ Lightning นะ ก็เลยเปลี่ยนเครื่องมาแล้วก็ได้มาอีกเครื่องนึงเป็นเครื่องใหม่นะครับ ก็ เจ้า iPad เครื่องนี้นะฮะเปิดตัวเมื่อปี 2019 นะ ซึ่งเป็น iPad แบบดีไซน์แบบนี้อยู่นะ ก็ จะมี ด้านหลังก็จะมีกล้องนะ กี่กล้องตัวเล็กๆนะ แล้วก็มีโลโก้ Apple นะ อันใหญ่ๆตรงนี้ ตัวเครื่องที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นสีทองนะ ก็สีมันก็จะแบบ มันเป็นสีทองแบบอมชมพูนะ มันไม่ได้เหมือนสีโรสโกลนะ โอเค แต่ว่ามันก็เกือบๆชมพูแล้วแหละ เนี่ยดูดิ บางมุมก็จะแบบเนี่ย มีความชมพูชมพูอยู่ แต่ว่าก็ยังมีความเป็นทองอยู่นะ ส่วน ด้านล่างนะ ก็จะเป็นพอร์ต Lightning อยู่ แล้วก็มีลำโพง2ตัวนะ แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบ 7.9 นิ้วนะ ขนาด 7.9 นิ้ว ซึ่ง ตัวใหม่เนี่ยเป็น Mini 6 ก็หน้าจอ 80.3 นิ้วก็ ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเหมือนกันนะ เรื่องในการดีไซน์ใหม่แล้วก็ขนาดหน้าจอนะ แต่ว่ามันก็ต่างกันไม่เยอะหรอก เอาตรงๆนะที่ใช้มา แล้วก็ยังเป็น Touch ID อยู่นะ สแกนลายนิ้วมือ อยู่ข้างหน้าเครื่อง ข้างบนนี้ก็จะเป็นกล้อง FaceTime นะ แบบอันเล็กๆ อันน้อยๆนะ แบบ 7 ล้านพิกเซลนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น ปุ่ม power นะ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ รูเสียบหูฟัง 3.5 นะครับ ส่วนด้านข้างเครื่องทางด้านฝั่งกล้องหลังเนี่ย ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่เท่านี้เลย นะ ไม่มีปุ่ม มิวเสียงเหมือน iPhone แล้วนะ ก็ กลับมาเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งเหมือนที่ว่าก็ต้อง ใช้ iPad mini เรียนนะ ซึ่งผมมี PC อยู่เครื่องนึงเอาตรงๆ แต่ว่า ความที่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ผม ตอนที่ผมย้ายมาแล้วก็ <laughs> ระหว่างที่ ขน คอมขึ้นมา จากที่บ้านเนี่ย ไม่ได้เล่นนานนะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ได้แตะคอมนาน แล้วก็กลายเป็นว่า คอมแทบจะไม่ได้เปิดเลยนะ นอกจากว่าจะเล่นเกมนิดๆหน่อยๆ ส่วน ทำงานเอกสาร หรือว่าทำงานนำเสนอเนี่ย ผมทำผ่านใน iPad mini เครื่องนี้หมดเลยนะ ซึ่ง คอมก็แทบจะไม่ได้แตะเลยนะ กลายเป็นว่าตอนนี้เป็นคนที่ ชอบทัชสกรีนนะ มากกว่าแบบพิมพ์งานผ่านคีย์บอร์ดไปแล้วนะ ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นผลดีหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีไหม แต่ว่าก็ ติดไปแล้วอะ ก็ในเครื่องนี้ ผมก็ใช้นะ มี Microsoft Teams มี Zoom มี Google Classroom Google Meet แล้วก็ แอปไฟล์นะ ที่เอาไว้จัดเก็บเอกสารในการเรียนเอกสารประกอบการเรียนทั้งหลายนะ ก็ ด้วยความที่ว่าขนาดหน้าจอที่มัน เล็กนะ 7.9 นิ้วเป็นแท็บเล็ตขนาดเล็กนะ พอเวลาแบบจะใช้งานอะไรบางอย่างเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่ อย่างเช่นเวลาที่จะ ทำงานนำเสนอเนี่ย โดยเฉพาะแบบพวก Canva พวกอะไรที่ต้องพิมพ์เยอะนะท่านผู้ชม เวลาจะพิมพ์ใช่ไหม ขนาดของ <coughs> หน้าจอความที่ว่ามันเล็กนะ แล้วก็ คีย์บอร์ดที่กินขนาดหน้าจอไปเกินครึ่งของเครื่องนะ ก็เลยทำให้การพิมพ์งานในบางอย่างในแนวนอนไม่ค่อยจะสะดวกสักเท่าไหร่ดูดิขนาดเหลือเท่านี้แล้ว มันก็ เป็นข้อเสียที่ต้องยอมรับนะ เพราะว่ามันเป็น iPad mini นั่นเอง ก็ค่อนข้างจะมีความลำบากหน่อย แต่ว่าถ้าพลิกเป็นแนวตั้งก็ มันก็ดีขึ้นแต่ว่าขนาด ที่มันจะ preview เนี่ย ตัวข้อความเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ เล็กนะค่อนข้างจะมองลำบากหน่อยนะด้วยการวาง layout ของแอปพลิเคชันนะ แต่ว่าการใช้งานโดยรวมเนี่ยการตอบสนองการเร็ว หน้าจอในการพิมพ์อะไรแบบเนี้ยมันก็ยังโอเคอยู่นะทั้งที่มันเปิดตัวมา3 ปีแล้ว นี่มันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ในด้านการพิมพ์งานซึ่ง ความที่ว่ามันจอเล็กเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนนะว่ามันเป็น iPad mini มันไม่ได้เป็น iPad รุ่นใหญ่ใช้ไปใช้มาก็ เราต้องยอมรับให้ได้ก่อนนะ ก็โอเคก็ไม่ได้แย่ส่วนในด้าน การแบ่งหน้าจอเนี่ย ความที่ว่ามัน ค่อนข้างจะเก่าแล้วแหละ ปี 2019 3 ปีแล้วก็ เวลาที่ผม แบ่งหน้าจอเนี่ยโดยเฉพาะ วิชาเรียนที่ต้องเปิดไฟล์ PDF ที่มีความละเอียดสูง แล้วก็แบ่งหน้าจอแอปหลายๆแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะทำให้ ตัวเครื่องน่ะ ค่อนข้างจะมีอาการกระตุกใช้ได้เลยนะ พอเวลาแบบเหมือนผมเปิด Microsoft Teams ใช่ไหมแล้วก็ เรียนวิชาถ่ายรูป นะ เรียนวิชาถ่ายรูปซึ่งอาจารย์จะให้ไฟล์ PDF มาซึ่ง เป็นไฟล์ค่อนข้างจะ ขนาดใหญ่นะเพราะว่าเป็นรูปถ่ายไงเนี่ยเหมือนจะเรียนเรื่อง composition ใช่ไหมแล้วก็ผมก็ต้องแบ่ง Microsoft Teams แล้วก็ไฟล์ PDF เพื่อมาเขียนแล้วก็บางครั้งเนี่ยผมก็ต้องเปิดแบบ เจ้าSafari อะไรแบบเนี้ยเผื่อแบบอาจารย์ถามหาข้อมูลอะไรผมก็จะได้เปิดหาข้อมูลได้แล้วก็ตอบได้เลยนะ เนี่ยขนาดหน้าจอมันก็จะประมาณนี้นะในการแบ่ง ซึ่งนอกจากที่มัน จะขนาดค่อนข้างอัตคัดนิดนึงนะก็เวลาเหมือนที่ผมเขียนแบบ PDF อะไรแบบเนี้ย เนี่ยเขียนแบบเส้นตัดอะไรแบบเนี้ยพอเวลาถ้าเรา edit มันเยอะๆเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเริ่มกระตุกละ เขียนไปเยอะๆเนี่ย เขียนไปเรื่อยๆหลายภาพหลายภาพหลายภาพ เสร็จปุ๊บเนี่ยภาพหลังๆหายไปแล้วเส้น ซึ่งก็คือว่าระหว่างที่มันเขียนแล้วเพื่อเวลาที่มันรับ การทำงานที่ ไม่ค่อยไหวแล้วแหละ ตัวแอปเนี่ยมันจะค้างแล้วก็มันจะนิ่งนะแล้วก็ไฟล์งานที่ ทำเอาไว้เนี่ย ที่เขียนตามอาจารย์เนี่ยที่ตามอาจารย์สอนเนี่ยมันจะไม่เซฟแบบ real time อ่ะเนี่ยเส้นที่ผมเขียนแบ่งเอาไว้เนี่ยก็คือหายแล้วเนี่ยมันเพิ่งกลับมาเนี่ย ก็เวลาใช้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะท่านผู้ชมในการเขียนงาน PDF ที่มันมีขนาดไฟล์ค่อนข้างจะใหญ่นะ น้องจะ กระตุกค้างแล้วก็เด้งนะ ซึ่ง ถามว่า มันยังไงเดียถามว่ามันผิดไหมที่มันจะค้างมันจะเด้งผมว่ามันก็ไม่ผิดอ่ะ เพราะว่า iPad ความที่ว่ามันไม่ใช่เป็น iPad Pro หรือว่าเป็น iPad mini แล้วทีนี้มันก็แบบ3ปีแล้วอ่ะ ถ้ามันจะมีค้างมีเด้งมัน คงจะไม่แปลกหรอกเนาะเนี่ยโดยดูดีรูปที่อาจารย์ผมแบบ ถ่ายมาแล้วก็ให้ผมมาแบ่ง composition เนี่ยดูขนาดไฟล์ที่ค่อนข้างจะ ละเอียดไฟล์เป็นไฟล์ที่ละเอียดมากเลยนะเนี่ยดูดิ ดูเราโคมไฟล์ดิดูถ่ายดิ ก็เป็นไฟล์ที่ค่อนข้างใหญ่นะก็ ถ้ามันจะค้างถ้ามันจะอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องแบบ เวลาเขียนไปเยอะๆมันเหมือนจะเริ่มกระตุกแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมก็กด เสร็จสิ้นแบบนี้ แล้วก็ปิดแอปนะแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่มันก็ จะ บรรเทาอาการลงได้ <laughs> นะ บรรเทาแบบอาการกระตุกได้นะพอเวลากลับมาเขียนใหม่มันก็แบบพอจะถูๆไถๆไปได้นะซึ่งถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นไฟล์แบบ PDF ปกติแบบไฟล์เอกสารไฟล์แบบ PowerPoint ธรรมดาไฟล์แบบ สไลด์อะไรประมาณนี้มัน เนี่ยไฟล์เอกสารแบบพวกแบบเนี้ย มันก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันขนาดมันไม่ได้ใหญ่มากนะเวลาเขียนอะไรมันก็ไม่มีปัญหามันก็ไม่ค้างไม่กระตุกไม่อะไรเลย นะ แล้วก็เวลาที่ผม จะเขียนโน้ตเขียนอะไรไว้แบบเนี้ย ผมก็ มีเจ้านี่อยู่นะ Apple Pencil ซึ่ง iPad mini 5 ยังใช้ Apple Pencil Gen 1 อยู่นะ มาถึงก็ขอบ่นหน่อยก็แล้วกันเลยการเชื่อมต่อก็ ต้องใช้การเชื่อมต่ออยู่แบบนี้อยู่เลยนะท่านผู้ชมก็เป็นการดีไซน์ที่ หนึ่งในการออกแบบ ที่ผิดพลาด ล้มเหลว แล้วก็ น่าเกลียด <laughs> ของ Apple ดูดิ ดูสภาพดิ มันตลกอ่ะ แล้วมันแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิ แต่ว่าถามว่าซื้อมาใช้ไหม ก็ซื้อมาใช้นะ ก็เวลาเสียบชาร์จ เวลาเชื่อมต่ออะไรมันก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ข้อเสียมันก็คือว่า ด้วยความที่ว่าแบบตัวเครื่องมันเก่าหรือว่ามันอะไรไม่รู้อะ การชาร์จเนี่ยมันจะไม่ค่อยแน่น เนี่ยมันจะแบบ เนี่ยหลุดแล้วอะนิดเดียวเอง ก็ นะ โอเค บ่นเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาพูดถึงการจดโน้ตเลยดีกว่านะ ซึ่งเวลาจดโน้ตส่วนใหญ่เนี่ย ความที่ว่าบางครั้งอะที่ผมออกไปข้างนอกเหมือนแบบไม่ได้อยู่ในห้องเรียน เอ้ย ไม่ได้อยู่ในห้องอพาร์ตเมนต์ผมแล้วก็เรียนเนี่ย ก็เวลาออกไปข้างนอกก็ความที่ว่ามันเป็น Mini เนี่ยมันจะได้เปรียบมากนะในการพกพานะ ก็เวลาแบบจะจดงานอะไรแบบเนี้ย จดงานใช่ไหม เวลาเขียนเวลาจะอะไรอย่างเนี้ยก็ ยืนจดแบบนี้ได้เลยนะ เนี่ยเวลาจดก็ประมาณนี้เลยนะ ถือจดแบบนี้เลย แล้วก็ วางข้อมือลงไปได้เลยนะ เขาจะมีแบบ ตาม protection อยู่นะ กันมือไปโดนอะไรแบบเนี้ย ก็ ยืนจดนั่งจดเขียนอะไรแบบนี้ได้เลยนะ แต่ว่าบางอย่างบางครั้งที่เราจะเขียนเนี่ย ถ้าแบบข้อความแบบที่เราเขียนเนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นนะ แล้วเราอยากจะเขียนแบบพื้นที่เล็กๆแบบเนี้ย ค่อนข้างจะลำบากนะ เนี่ยอยากจะเขียนในเนี้ยเหมือนแบบหน้าจอมันไม่พอแล้ว ก็ค่อนข้างลำบากก็จะต้องใช้ฟีเจอร์แบบ ฟีเจอร์ซูมหน้าจอนะ ขยายหน้าจอแล้วก็เขียนนะ เขียน มันก็ค่อนข้างจะช่วยให้เราจดได้ง่ายกว่าเดิมนะท่านผู้ชม ก็ การจดการอะไรการตอบสนองอย่างที่ว่าไปก็คือความเสถียรการตอบสนองในการใช้งานอะไรแบบเนี้ยไม่ต้อง เป็นกังวลเลยนะ ในส่วนด้านการจดงานอะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะดีนะ ค่อนข้างจะนิ่ง ค่อนข้างจะเสถียรนะ เนี่ยเดี๋ยวนะ เหมือนแบบยกตัวอย่างอะไรแบบเนี้ย เวลาเขียน ก็ผมก็จะเขียนประมาณนี้นะ ไม่ได้แบบเป็นคนที่มีสติกเกอร์ตกแต่งอะไรมาก แล้วก็เขียนงานไปแบบเนี้ย หน้าจอแบบเนี้ย ก็สบายดีไม่มีปัญหานะสำหรับ iPad mini ส่วน ถัดมาเรื่อง นอกจากเรื่องเรียนแล้วเนี่ย ผมก็จะมีแบบตัดต่อคลิปใช่ไหมล่ะ เหมือนแบบในตัดต่อคลิปลง YouTube อะไรแบบเนี้ย ท่านผู้ชมก็ จะแบบ ใช้เจ้า iPad mini เป็นเครื่องหลักในการตัดต่ออยู่นะตอนนี้นะ ก็ การตัดต่อวิดีโอก็ ใช้ความละเอียด Full HD แบบ 60 fps นะ ก็ค่อนข้างจะไม่มีปัญหายกเว้นที่จะ เราจะตัดต่อแบบ วิดีโอที่มันมีความยาวค่อนข้างนานเหมือน คลิปรีวิว iPhone 13 น่ะ ที่แบบ <laughs> รีวิวแบบเกินครึ่งชั่วโมงนะ ท่านผู้ชมก็ ใช้เจ้านี่ตัดต่อก็ค่อนข้างจะระยะเวลาคลิปก็ 40 นาทีใช่ไหมล่ะ เวลาแบบ render อะไรประมาณเนี้ย เวลาที่ใช้ก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างที่จะเยอะ นะสำหรับผมนะค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่า ความที่ว่ามันเป็นสเปคแบบ 3 ปีที่แล้วอ่ะ เป็น CPU แบบ A12 Bionic นะ เวลาอัปเดต iOS อะไรที่มันเป็นแบบรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะเห็นผลนะ ตัวเครื่องตั้งแต่ที่ใช้มาตั้งแต่จาก iOS 12 เนี่ย มันค่อนข้างจะเห็นความต่างค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะว่ามันช้าลงนะ เพราะว่า เหมือนแบบฟีเจอร์ต่างๆที่มันมาใหม่ๆ อย่างเช่นแบบเนี่ย อย่างเช่นแบบจดโน้ต อย่างเช่นแบบแบ่งหน้าจอฟีเจอร์ widget อะไรแบบนี้มันค่อนข้างจะกินแรมค่อนข้างเยอะ แล้วพอเวลาใช้เวลาตัดต่อเนี่ย มันก็ต้องใช้แรมด้วยใช่ไหม เนื่องจากว่าแรมเครื่องนี้อ่ะ iPad mini แรมมันประมาณ แรมมันประมาณแบบแค่3กิกะไบต์เองอะท่านผู้ชม ซึ่งน้อยกว่าโทรศัพท์ iPhone เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะ 1 กิกของ iPhone อะ แรมอะที่เพิ่มมากิกเนื้อมันช่วยได้เยอะมากเลยนะท่านผู้ชม ก็นี้ก็คือว่าเป็นแรม3กิกเวลาแบบจะตัดต่อจะอะไรแบบเนี้ย เวลา render อะไรแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างอืดกว่าเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่า iOS เนี่ยมันมีฟีเจอร์เยอะขึ้นนะ แล้วก็ข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งเนี่ย อุปกรณ์ iOS แล้วก็ iPadOS เนี่ย พอเวลาที่เราจะต้องทำงานอะไรสักอย่างเนี่ย เหมือน render วิดีโออะไรแบบเนี้ย เวลาที่ render อ่ะ เราห้ามออกไปไหนนะ ห้ามปล่อยให้หน้าจอดับ หรือว่าห้ามออกจากแอปพลิเคชันเด็ดขาดนะ เพราะว่าเรื่อง multitasking ในด้านนี้เนี่ย iPhone ไม่ค่อย พวก iPhone iPad เนี่ยมันจะไม่เก่งนะ เพราะว่ามันจะต้องแบบเปิดค้างไว้แล้วก็ต้องรอให้มัน render เสร็จ กับตอนอัพโหลดคลิป YouTube ด้วยนะ ห้ามออกไปไหน ห้ามออกจากแอป ห้ามปิดหน้าจอนะ ไม่งั้นมันจะหยุดทำงานทันทีเลย ก็ต้องบางครั้งมันก็ต้องนั่งรอ นั่งอะไรแบบนี้กว่าจะอัพคลิปเสร็จอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายพอประมาณนะ ก็นอกจากที่เราจะเล่นเกมแล้วนะท่านผู้ชม ก็เรื่องพวกกล้องอะไรแบบเนี้ย เวลาโทรคุยงานคุยอะไรแบบเนี้ย ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูคลิป YouTube แบบคลิปเก่าๆของผมได้นะ ก่อนที่เป็นคลิปเจ้า ก่อนคลิปเล่าเรื่องการฉีดวัคซีนเข็ม1อ่ะ ผมใช้ iPad อัดวิดีโอลง YouTube ตลอดนะ ตัวอย่างวิดีโอ ตัวอย่างกล้อง ตัวอย่างไมค์เนี่ย สามารถดูได้ในคลิปเก่าๆของผมได้อยู่แล้วนะ ก็เรื่องกล้องอะไรแบบเนี้ยมันก็เทคโนโลยีมันก็3ปีแล้วอ่ะ มันกล้องหน้ามัน7ล้าน กล้องหน้ามัน8ล้าน ไม่ก็ไม่รู้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมก็เวลาถ่ายรูป ถ่ายเอกสาร ถ่ายแบบทั่วไปแบบถ่ายแบบให้พอรู้อะว่าอะไรเป็นอะไรข้อความในเอกสารนี้มันเป็นยังไง เขียนว่ายังไงอะไรแบบเนี้ยมันถ่ายได้ แต่ว่าถ้าอยากจะมาแบบ ถ่ายรูปให้มันสวยๆอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องแบบ หาแอปช่วย ส่วนนอกจากเล่น นอกจากการเรียนแล้วผมก็ใช้แบบพวกโซเชียลมีเดียแล้วก็การเล่นเกมด้วยนะ เพราะว่าเมื่อก่อน iPad เครื่องนี้อ่ะมันเป็นแบบ เป็น อุปกรณ์เครื่องหลักเลยที่ผมใช้เมื่อก่อนนะ โทรศัพท์อ่ะเป็นอุปกรณ์รองนะ เพราะว่าเครื่องเก่าเนี่ยมันค่อนข้างจะอืดนะ แล้วก็แบบ ใช้ iPad มันเป็นเครื่องหลักตลอดนะ เวลาไปไหนก็ใส่ถุงผ้าอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีแบบพวกแอปโซเชียลมีเดียต่างๆเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็พวกเกมด้วย ซึ่งการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีปัญหาสักเท่าไหร่หรอก ยกเว้น เนี่ย ยกเว้นพวก Instagram นะ หรือว่าพวก Shopee อะไรแบบเนี้ย ที่มันยังเป็นแอปแบบ iPhone Size อยู่อ่ะ คือ อยากจะด่ามากเลย คือแบบ พวก นักพัฒนาแอปอีพวกนี้เนี่ย คือมันไม่คิดจะ พัฒนาแอปให้มันเข้ากับ iPad บ้างเลยเหรอ ไอ Instagram เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่า ผมอ่ะก็แบบ มันเป็นแอปที่ มันไม่ได้อะไรมากหรอก แต่ว่าพวกแบบเนี้ยแอป Shopee เนี่ยขอเปิดนะ เนี่ย คือแบบคุณหากินกับ นอกจากคนที่ใช้แบบระบบ Android แล้วเนี่ย คือระบบ Android อ่ะมันไม่มีปัญหา เพราะว่ามันมี API ที่จะขยายหน้าจออยู่แล้ว แต่ว่า ความที่ว่าแบบ นะ หากินกับผู้ใช้งานแบบเนี้ย กับลูกค้าแบบเนี้ย แล้วไม่คิดจะพัฒนาให้อะไรให้มันดีขึ้นให้ลูกค้ามันประทับใจมั่งเลยเหรอ คือแบบเนี่ยรายได้ของคุณอ่ะ มันก็เยอะนะ เอาค่าโฆษณาค่าอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย พวกแอปซื้อของทั้งหลายเนี่ย โดยเฉพาะ Shopee เนี่ย คือผมแบบโมโหมากเลยนะ แบบหากินกับผู้ใช้กับลูกค้าแบบนี้ แต่ว่าไม่คิดว่าจะพัฒนาให้ลูกค้า ให้แบบให้มันดีขึ้น ไม่คิดว่าจะพัฒนาให้ลูกค้าแบบประทับใจมากขึ้น ทั้งๆที่ว่าคุณหากินกับ เราแบบเนี้ย ดูดิ น่าเกลียดไหมล่ะ ขอด่าหน่อยเถอะ ไอ้พวกนักพัฒนาแอปทั้งหลายที่มันไม่พัฒนาแอปให้มันเต็มจอเนี่ยสำหรับ iPad เนี่ย คือมันก็เป็นข้อเสียมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ แต่ว่า มันหลายปีแล้วอะ ไม่คิดจะทำบ้างเลยเหรอ มันไม่ยากขนาดนั้นหรอก บริษัทของคุณคงไม่ล้มละลายไม่อะไรขนาดนั้นหรอก แค่เขียนแอปให้มันเต็มหน้าจอเนี่ย ถามจริงเหอะนะ ก็ นะ การเล่นอะไรก็ประมาณนี้ ส่วนการดู YouTube ก็ ความที่ว่ามันเป็นหน้าจอ LCD นะหรือเปล่า <laughs> เป็น IPS นะ LCD IPS นะ มันก็ เวลา เหมือนที่ผมเคยรีวิวไปตอน iPhone 13 mini เรื่องหน้าจอ เจ้า iPad mini แบบเนี้ย มันไม่ใช่หน้าจอ AMOLED ใช่ไหม เวลาจะดู หนังที่มันมีความมืด ฉากหลังมืด แล้วก็แบบแสดงผลสีดำเยอะๆเนี่ย พอเวลาปิดไฟดูอ่ะ ความที่ว่ามันจะเป็นแบบแสงหลอด LED อะไร LCD LED อะไรเนี่ย มันจะส่องแสงสีขาวออกมา มันทำให้ หน้าจอเนี่ยแสดงผลเป็นสีเทาไปเลยนะ ในตอนปิดไฟดูนะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ย เห็นไหม มันก็โอเค มันก็ไม่ได้แย่นะ ยกเว้นที่ว่าเราจะดูหนังมืดๆ แล้วก็หรือว่าปิดไฟดูอะไรแบบเนี้ย สีมันก็จะแบบ สีพวกสีทำ contrast เรียกว่า contrast ใช่ไหม ความต่างระดับสีอ่ะ โดยเฉพาะพวกแบบสีโทนดำไปโทนสว่างเนี่ย ดำไปขาวเนี่ย ถ้ามันมีแบบเยอะๆอะไรแบบเนี้ย สีมันก็จะแบบ ยังไงอ่ะ มันก็จะดำ มันก็จะถมสี มันจะแบบ จมสีมันจะกลืนไปเลยอ่ะ ก็ในการดู YouTube อะไรเนี่ย ก็ถือว่ารับได้นะ ถ้าเราดูในห้องที่มันมีแสงกลางวันธรรมดาอะไรแบบเนี้ย ก็โอเค ถ้าเปิดในกลางแจ้งอ่ะ หน้าจอมันก็ไม่ค่อยจะสว่างเท่าไหร่นะ ความสว่างมันก็ค่อนข้างจะน้อยนะ แล้วก็ ทางด้านลำโพงเนี่ย มันเป็นลำโพงคู่ที่มันออกข้างล่างนะ เวลาจะดูหนังแนวนอนอะไรแบบเนี้ย มันอรรถรสมันค่อนข้างจะหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าใครติดใจแบบพวกลำโพง iPhone อะไรแบบนี้ที่มันเป็นสเตอริโอซ้ายขวาเนี่ย อันนี้มันเป็นรุ่นเก่าไง มันก็ยังอยู่ข้างล่างอยู่ ก็ ถือว่าฟังได้ก็โอเคไม่ได้แย่ แต่ว่ามันก็ เสียงก็จะอู้อี้ มันก็จะแบบ มันก็จะไม่ได้ใสเคลียร์อะไรขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับ พวก iPhone อะไรแบบรุ่นใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยที่ลำโพงมันอยู่ซ้ายขวาแล้วอะบนล่างแล้วอะแนวนอน แต่ว่าถ้าเวลาพวกฟังเพลงอะไรแบบเนี้ย เปิดเครื่องแนวตั้ง ดู TikTok อะไรแบบเนี้ย ก็ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าฟังได้นะในแบบ มือถือ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มือถือ สำหรับแท็บเล็ตที่แบบอายุขนาดนี้มันก็ โอเคอะเนี่ยเหมือนจะฟังเพลงแบบนี้เสียงมันก็ออกซ้ายขวาด้านล่างมาถือแนวตั้ง ก็โอเคดีนะ น้ำเสียงออกมา ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากบอกถึงท่านผู้ชมนะ ในคนที่ไม่เคยใช้ iPad มาก่อนนะ โดยเฉพาะคนที่ซื้อรุ่น Wi-Fi มานะ อย่างแรกเลยก็คือว่าเราไม่สามารถทำ eSIM ได้นะ ในรุ่นเก่าๆนะ ไม่สามารถใส่ eSIM ได้ ไม่สามารถใส่ซิมได้ อย่างที่สองก็คือว่า เราต้องต่อ Wi-Fi อย่างเดียว อย่างที่ 3 ก็คือว่าถ้าเราไม่ซื้อรุ่นใส่ซิมรุ่น cellular เนี่ย ตัวเครื่องจะไม่มีระบบ GPS มาให้นะ ไม่มีระบบ GPS ติดเครื่องนะท่านผู้ชมเวลาเราเปิดแผนที่เนี่ย คือมันขึ้นตำแหน่งนะ แต่ว่าตำแหน่งที่มันขึ้นเนี่ย มันจะอิงมาจาก Wi-Fi นะท่านผู้ชม Wi-Fi ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย มันจะจับตำแหน่งจาก Wi-Fi แล้วก็ส่งข้อมูลมาให้เครื่องเรา แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราแบบเดินทางไปแบบถนนสาย ถนนเอเชีย ถนนแบบสายใหญ่เราเดินทางไกลอะไรแบบเนี้ย บางครั้งที่มันจังหวะที่มันเป็นป่าเป็นเขาอะท่านผู้ชม GPS เราก็จะไม่ทำงานนะ เพราะว่ามันไม่มี Wi-Fi แถวนั้นนะ มันก็จับตำแหน่งไม่ได้นะ เวลาหายเวลาอะไรแบบเนี้ย ก็ตามหาก็ค่อนข้างจะลำบากนะท่านผู้ชม ถ้าเทียบกับรุ่น cellular มันจะมี GPS ติดตัวอยู่แล้วนะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง ที่ ค่อนข้างจะช็อกเหมือนกันนะที่ซื้อมาวันแรกเลยนะที่ผมใช้เมื่อ 3 ปีที่แล้วก็คือว่า เวลา แบบเวลาเราจะใช้แบบพวก 3D Touch อะไรแบบเนี้ย ตัว iPad อ่ะมันจะไม่มีเซ็นเซอร์ สั่นนะ มันจะไม่มี Haptic Engine นะท่านผู้ชม พอเวลากดอะไรแบบเนี้ย มันก็จะนิ่งแบบเนี้ย มันจะไม่มีแบบ feeling แบบตัวเครื่องสั่นแบบกึกกึกกึกอะไรแบบเนี้ย มันจะไม่มีมอเตอร์สั่นใช่ แล้วก็ อะไรอีกดี iOS ถ้าอัพเป็น iOS 15 เนี่ย ดูหน้าตาของไอคอนแอปที่มันจัดเรียงสิ มันค่อนข้างจะนะ อีกแล้วอะ <laughs> Apple ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วอะท่านผู้ชมดูดิ เขาก็เข้าใจแหละว่าเวลาใช้แนวนอนอะอยากจะทำให้มันเป็น widget อะไรแบบเนี้ย ก็อย่างที่เห็นนะพวกอุปกรณ์ตั้งแต่รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่ของคุณนะเน้นการใช้ แบบแนวตั้งอะ เนี่ย แนวตั้ง เนี่ยเห็นไหม ออกแบบมาให้ใช้แนวนอนกล้องมันก็ต้องอยู่ตรงนี้สิ แล้วทำไม ไอคอนแอปแนวตั้งเนี่ย ที่แบบต้องใช้เป็นแบบหลักๆเนี่ยทำไมต้อง เรียงแบบนี้ด้วยอ่ะ ผมคิดว่า Apple น่าจะมีปัญญามากกว่านี้นะในการ จัดเรียงให้มันดีกว่านี้ ไม่รู้จะเหลือไปทำอะไรข้างๆตรงเนี้ย เนี่ย ที่ตรงเนี้ยข้างๆตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าจะเหลือไว้ทำอะไรนะ ก็ นะ บริษัทระดับโลกนะ บริษัท ไอที บริษัทเทคโนโลยีระดับโลกนะ ผมว่า ก็ดูดี แล้วก็ iPad นะ ไม่มีเครื่องคิดเลขนะท่านผู้ชม อีกอย่างหนึ่งเลย iPad ไม่มีเครื่องคิดเลข ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่มีนะ ทั้งที่ iPhone มี Mac เนี่ย ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่ามีไหม แต่ว่า Apple Watch อะท่านผู้ชม จอแบบ เล็กนิดเดียวเท่าข้อมือมีเครื่องคิดเลขนะ แต่ iPad อะจอใหญ่กว่าตั้งเยอะ กดง่ายกว่าตั้งเยอะ ไม่มีเครื่องคิดเลขนะ ก็หลายปีแล้วแหละ รู้มาหลายปีแล้วว่าไม่มีเครื่องคิดเลข แต่ว่าก็อยากจะมาบอกให้ท่านผู้ชมรู้นะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมแล้วว่าใครที่อยากจะซื้อ iPad มาเรียนเนี่ย ตรงขนาดหน้าจอ นะ ในการแบ่งหน้าจอ การเขียน การถือ การใช้งานต่างๆเนี่ย ก็สามารถเอาไปอ้างอิงได้นะ ใน สำหรับ คนที่จะซื้อพวก iPad mini 6 อะไรแบบเนี้ย ผมก็รีวิวให้ท่านผู้ชมดูแล้ว แล้วก็ใครที่อยากจะซื้อ iPad mini 5 ตอนนี้ก็ ถือว่ายังเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะ ถ้าอยากจะได้แท็บเล็ตตัวเล็ก นะ ในการเรียนในการอะไรแบบเนี้ย เล่นเกมก็มันด้วย <laughs> เล่นเกมสนุกมากเลยนะใน iPad mini ท่านผู้ชม ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะ โควิดระบาดแล้วอะช่วงนี้อะ